สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคายเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมมีรถ พี พี วี นะครับหรือรถ เอส ยู วี ครอบครัวนะครับเจ็ดที่นั่งยอดนิยมอันดับหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผมมาเอาใจลูกค้านะครับที่ชอบรถนะครับสายลุยนะครับ นี่ต้องบอกว่าอย่างนี้เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้นะครับจะเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับในเครื่อง สองจุดแปด นะครับ โฟร์ wheel drive หรือขับเคลื่อนสี่ล้อนั่นเองนะครับ และคันนี้นะนะครับ อ่าที่เรารู้กันนะครับโหต้องบอกว่า อ่าช่วงล่างสมรรถนะนะครับ อัตราเร่งนะครับ แรงบิดแรง torque ต่างๆ ก็คือโหครบครันมากๆนะครับ จัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับ และสำหรับคันนี้นะครับเขาจะเป็นรุ่น Minor Change นะครับ ปี สองพันสิบแปด แล้วนั่นเองนะครับ จะมีดิสเบรกทั้งหมด สี่ ล้อนะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับ และนี่เลยครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด วี นะครับ โฟร์ wheel drive นะครับ หรือขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ ปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ คันนี้ไมล์เพียง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวเท่านั้นนะครับ รถมีประวัติเข้าศูนย์นะครับ และสำหรับราคานะครับ วันนี้นะครับ เรามา จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ราคาพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะวันนี้เรามาตั้งขายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ซื้อสดนะครับ ไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับ จ่ายเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เพราะร้านเราฟรี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฟรีค่าโอนนะครับ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับ ก็พิเศษไม่แพ้กันนะครับ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ สูงสุดเอาไปเลย เจ็ด ปีนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ถูกมากๆนะครับ เริ่มต้นเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ หรือลูกค้านะครับท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกนะครับ หรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ เราจะมีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปบริการนะครับ ไปเซ็นเอกสารกับลูกค้าถึงที่บ้านหรือที่ทำงานได้เลยนะครับ ลูกค้าเพียงดูรีวิวตรงนี้นะครับ ก็สามารถซื้อรถจากร้านไลออนคาร์ของเราได้เช่นกันนะครับ และวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพามารีวิวนะครับ ภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดเลยนะครับ ว่าเจ้า อ่า Fortuner นะครับตัว สองจุดแปด ขับ สี่ คันนี้นะครับมีออปชันอะไรบ้างนะนะครับทำไมลูกค้านะครับถึงนิยมใช้นะครับถึงหาใช้กันต้องบอกว่าโอ้โหล้นหลามกันมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้านะครับที่เป็นโหต้องบอกว่าเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับนี่เป็นโลโก้นะครับโตโยต้านะครับมาพร้อมด้วยกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับไฟหน้าต้องบอกว่าเป็น bi-beam แอล อี ดี แล้วนั่นเองนะครับแล้วเขาจะมีไฟอ่า daytime running light นะครับเวลาเราขับขี่กลางวันนะครับเขาจะมีอ่าเป็นเส้น แอล อี ดี ตรงนี้นะครับคือสวยมากๆนะครับและมาพร้อมด้วยไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับและสีต้องบอกเลยว่าสีนี้นะครับสีขาวมุกนะครับสียอดนิยมนะครับสีนี้คือสีสวยมากๆนะครับสีรถสีขาวนะครับเขาเขาจะทำให้รถดูแบบพรีเมียมดูหรูหรามากนะครับเวลาเราวิ่งบนท้องถนนนะครับและสีขาวมุกต้องบอกเลยเวลาออกศูนย์นะครับออกจากรถใหม่ป้ายแดงออกจากโชว์รูมนะครับต้องเพิ่มเงินนะครับจากราคารถด้วยนะครับ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้นะครับลูกค้าไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับและสำหรับต้องบอกเปอร์เซ็นต์สีนะครับผมให้ไปเลยนะครับ เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับรอยสะเก็ดหินริ้วรอยต่างๆนะครับถือว่าน้อยมากนะครับลูกค้าเดิมนะครับโอ้ดูแลรถนะครับเป็นคนที่รักรถอย่างมากเลยนะครับสีสวยมากๆนะครับสำหรับล้อนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับขอบ สิบแปด นะครับเป็นแม็กเดิมนะครับจากศูนย์นะครับเป็นแม็ก Toyota Fortuner ตรงรุ่นเลยนะครับมาพร้อมด้วยขนาดยางนะครับ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เลยนะครับนี่และด้านในนะครับซุ้มล้อเบ้าโช้คต่างๆนะครับนี่อันนี้คือเป็นรถบ้านเดิมๆนะครับซุ้มล้อรอย marking เบ้าโช้คต่างๆนะครับไม่มีรอยสนิมนะครับไม่มีร่องรอยแห่งการชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับและกระจกมองข้างนะครับเขาจะเป็นสีขาวนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับและที่ปลายกระจกมองข้างนะครับเขาจะมีไฟเลี้ยวนะครับเป็น แอล อี ดี มือจับนะครับเขาจะเป็นโครเมียมนะครับทั้งหมดอ่าสองข้างเลยนะครับและเขาจะมาพร้อมด้วยระบบนะครับ Smart Entry นะครับปลดล็อกหรืออ่าล็อกรถนะครับกดเพียงตรงนี้ได้เลยนะครับกุญแจอยู่ในระยะนะครับเราก็สามารถกดล็อกรถหรือปลดล็อกได้เลยและล้อด้านหลังนะครับอย่างที่บอกนะครับเขาจะเป็นดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อนะครับสำหรับรุ่น Minor Change นะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับนี่ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับคือเด่นเป็นเอกลักษณ์มากๆนะครับไฟท้ายนะครับเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนั่นเองนะครับนี่เวลานะครับเราวิ่งกลางคืนนะครับหรือเวลาเราเปิดไฟนะครับเขาจะเป็นเส้นๆตรงนี้เลยนะครับอันนี้คือสวยมากๆนะครับเอกลักษณ์มากนะเลยนะครับสำหรับรุ่น Minor Change นะครับมาพร้อมด้วยสปอยเลอร์ด้านหลังนะครับมีไฟเบรกดวงที่สามนะครับเสาอากาศแบบคีบฉลามนะครับนี่โหโลโก้ Toyota นะครับ แผ่นเพจนะครับ Fortuner นะครับเป็นรุ่น สองจุดแปด นะครับอ่า Sigma โฟร์ นะครับหรือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ โฟร์ wheel drive นั่นเองนะครับและรุ่นนี้นะครับเขาจะเป็นนะครับฝาท้ายแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับระบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับสามารถเปิดได้แบบโอ้โหหลากหลายรูปแบบเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นจากด้านในนะครับจากรีโมทนะครับหรือจากฝาท้ายนั่นเองนะครับนี่และเวลาเราเปิดนะครับกดแค่นี้เองนะครับ นี่โห สะดวกครบครันมากๆนะครับเปิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเด็กเล็กเด็กโตนะครับ เขาเปิดง่ายมากๆนะครับ และภายในนะครับสำหรับรุ่น สองจุดแปด ขับสี่เขาจะเป็นเบาะหนังสีส้มนะครับที่เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนะครับ โฟร์ wheel drive หรือรุ่นขับสี่นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากด้านข้างเลยนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูรอยอ่าร่องน้ำตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับนี่เป็นรถเดิมๆนะครับน็อตฝาท้ายไม่มีขยับนะครับนี่เป็นฝาท้ายเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คอ่าอยู่ครบนะครับตะเข็บเดินตรงนะครับไม่มีบิดมีเบี้ยวนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถดูรีวิวตรงนี้แล้วก็ตัดสินใจได้เลยนะครับเพราะเราจะรีวิวให้ดูทุกซอกทุกมุมเลยนะครับนี่และโหดอกภายในนี่คือใหม่มากๆจริงๆสำหรับคันนี้นะครับ และนี่นะครับที่พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับร้านไลออนคาร์ของเรานะครับฟรีพรมเข้ารูปของใหม่นะครับ ห้า ดี เลยนะครับอันนี้เราเพิ่งติดตั้งเพิ่งสั่งตัดกันมาใส่มาวันนี้เลยนะครับนี่และข้อดีนะครับของพรมเข้ารูปนะครับเขาจะทำให้ดูรถดูพรีเมียมดูหรูหรานะครับทำความสะอาดง่ายนะครับเวลาเรานะครับเอ่อทำอาหารหกทำน้ำหวานน้ำอัดลมหกนะครับเราสามารถใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดได้เลยนะครับเขาจะไม่ซึมเข้าเบาะนะครับนะครับหรือเราจะถอดไปทำความสะอาดภายนอกก็ได้นะครับเพราะเขาจะเป็นนะครับก๊อบแก๊ปหรือตีนตุ๊กแกตรงนี้นะครับแปะแค่นี้เองไม่ได้ยึดเจาะแต่อย่างใดนะครับ และเบาะแถวหลังนะครับของ Fortuner นะครับเขาสามารถพับแขวนนะครับซ้ายขวาได้เลยนะครับเพิ่มพื้นที่วางของวางสัมภาระได้เลยนะครับนี่พับแค่นี้เองนะครับแล้วเราก็ดึงตรงนี้นะครับ เขาแบบ เพิ่มพื้นที่วางของวางสัมภาระได้เลยนะครับนี่เราสามารถพับได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับซ้ายขวาเลยนะครับนี่แค่นี้เองนะครับแล้วเราก็ดึงนะครับ และพรมเข้ารูปของเราเราใส่ให้รอบคันนะครับอย่างที่กล้องเห็นเลยแหละครับแล้วซุ้มล้ออะไรต่างๆนะครับอ่าไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยแบบกระแทกแต่อย่างใดเลยนะครับอันนี้คือแบบโอ้โหดูแลมาอย่างดีมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และเวลานะครับที่เราจะปิดก็ง่ายมากนะครับเราก็กดแค่ตรงนี้เองนะครับเพราะว่าเขาเป็นฝาท้ายแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับนี่กดแค่นี้เองนะครับ และฝาท้ายนะครับที่เขาติดตั้งมาจากโรงงานจากศูนย์นะครับเขาจะมาพร้อมด้วยระบบความปลอดภัยนะครับหรือระบบกันหนีบด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวภายในกันครับและนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับของเจ้า Toyota Fortuner นะครับคันนี้นะครับต้องบอกว่าโหภายในนี่คือใหม่มากๆนะครับเจ้าของนี่ดูแลมาแบบดีมากๆนะครับแล้วเขาจะมาพร้อมด้วยนะครับกุญแจรีโมทนะครับเป็น keyless แบบนี้นะครับมีด้วยกันสองชุดนะครับเวลาเราเหยียบเบรกกด push start นะครับ นี่แค่นี้เองนะครับเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากเบาะฝั่งคนขับ และคนนั่งนะครับ นี่เขาจะเป็นเบาะหนังนะครับสีส้มที่เป็นเอกลักษณ์ของตัว สองจุดแปด ขับสี่นั่นเองนะครับเขาจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าแล้วนั่นเองนะครับสำหรับรุ่น Minor Change นะครับมีเบาะยังแน่นยังตึงปีกเบาะนะครับไม่มีรอยยับเลยนะครับและฝั่งแผงประตูนะครับเขาดีไซน์มาได้แบบสวยสปอร์ตมากๆนะครับจะมีนะครับหนังสีส้มนะครับนี่เย็บ ตัดกับโครเมียมหรือว่าลายไม้ต่างๆนะครับสีดำนะครับโอ้โหสวยมากๆนะครับอ่าคอนโซลด้านหน้านะครับเขาเป็นอ่าพลาสติกสีดำนะครับไม่มีรอยขีดข่วนหรือคราบกาวแต่อย่างใดนะครับอันนี้คือแบบโหดูแลมาได้อย่างดีมากๆนะครับและด้านหน้านะครับเขาจะเป็นนะครับหนังเย็บนะครับนี่หรือที่เราเรียกกันว่า cool box นั่นเองนะครับตรงนี้นะครับเราสามารถนะครับเก็บของเก็บขนมเก็บน้ำนะครับเบเกอรี่ต่างๆนะครับเขาจะมีอุณหภูมิรักษาความเย็นนะครับตรงนี้ดีมากๆเลยนะครับ และช่องด้านล่างเขาก็จะมีช่องไว้เก็บของเก็บสัมภาระนะครับคู่มือ book service ต่างๆหน้าจอนะครับสำหรับรุ่น Minor Change แล้วนะครับเขาจะโอ้โหต้องบอกว่าหน้าจอนี้ใหญ่มากๆนะครับเหมือน iPad เลยก็ว่าได้นะครับ และรุ่นท็อปสุดนะครับเขาจะมาพร้อมด้วยนะครับระบบแผนที่นำทางนะครับหรือ Navigator นั่นเองและเขาจะมาพร้อมด้วย มีเดียต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับเชื่อมต่อบลูทูธเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับ หรือว่าเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอส ดี card อะไรได้หมดนะครับใส่แผ่น ซี ดี นะครับระบบแอร์ด้านล่างนะครับนี่เขาจะเป็นแอร์แบบดิจิตอลแล้วนั่นเองนะครับและตรงนี้นะครับจะเป็นแอร์จากด้านหลังนะครับถ้าเราเปิดจากด้านหลังนะครับเรากดตรงนี้ครับเขาจะมีไฟสีเขียวๆตรงนี้ขึ้นเลยนะครับ และด้านล่างนะครับนี่และสำหรับรุ่นท็อปสุดนะครับในรุ่น สองจุดแปด ขับสี่นะครับเขาจะมาพร้อมด้วยออปชันนะครับขับสี่นั่นเองนะครับเราสามารถเลือกโหมดต่างๆได้นะครับเลือกขับสองขับสี่หรือขับสี่แบบ slow อะไรได้หมดนะครับเวลาเราขึ้นเขาลงห้วยนะครับติดหล่มติดโคลนนะครับเราเลือกปรับจากตรงนี้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นออปชันเสริมนะครับสำหรับลูกค้าที่ชอบรถนะครับที่ออปชันเยอะๆนะครับ และสำหรับคอนโซลกลางนะครับหรือบริเวณหัวเกียร์นะครับนี่โอ้โหอันนี้เป็นหัวเกียร์เดิมๆเลยนะครับคือเขาแบบไม่มีรอยขีดข่วนหรือรอยสึกรอยหลออะไรต่างๆเลยนะครับอันนี้เป็นหนังด้วยนะครับนี่สวยมากๆนะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับมาพร้อมด้วยลายไม้นะครับที่เป็นเอกลักษณ์นะครับรถที่มีลายไม้นะครับเขาจะทำให้รถดูพรีเมียมดูหรูหรานะครับแล้วลายไม้เสมือนจริงมากๆนะครับเขาจะเป็นสีแบบ เอ่อเทาๆดำๆนะครับนี่เขาจะไม่ออกแดงมากนะครับ แต่เขาจะมาพร้อมด้วยนี่ Eco Mode หรือการขับขี่แบบประหยัดนะครับ Power Mode นะครับเพิ่มอัตราเร่งอะไรต่างๆได้หมดเลยนะครับนี่ระบบการลื่นไถลนะครับ A off อะไรต่างๆนะครับคือครบครันและนี่นะครับไมล์เพียง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับเป็นรถบ้านนะครับมือแรกมือเดียวนะครับมีประวัติเข้าศูนย์นะครับแล้วเขาจะแสดงสัญลักษณ์ต่างๆนะครับนี่แสดงสัญลักษณ์เกียร์นะครับเปิดประตูอยู่นะครับอ่ารอบความเร็วนะครับถังน้ำมันอ่ารอบเครื่องยนต์อุณหภูมิอะไรต่างๆนะคือโหสวยมากๆนะครับเวลาวิ่งกลางคืนนี่คือแบบ สีสวยมากๆส่วนพวงมาลัยนะครับเขาจะเป็นพวงมาลัยนะครับหนังนะครับ ตัดด้วยลายไม้นะครับตรงนี้นะครับโอ้โหเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับมีโลโก้โตโยต้าตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายนะครับเขาจะเป็นอ่า media ต่างๆนะครับที่หน้าจอนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนคลื่นต่างๆนะครับวางสายรับสายโทรศัพท์ตรงนี้เลยนะครับส่วนขวามือนะครับนี่เขาจะเลือกนะครับโหมดตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับอ่าดูรายละเอียดรถนะครับข้อมูลรถต่างๆนะครับระบบ Cruise Control นั่นเองนะครับ ระบบ Cruise Control นะครับเวลาเราเอ่อออกต่างจังหวัดหรือวิ่งระยะทางไกลๆนะครับอันนี้ช่วยในการขับขี่เราดีมากเลยนะครับอันนี้ผมชอบมากๆนะครับและ นี่นะครับเขาจะมีนะครับเกียร์ Paddle Shift นะครับ เวลาเราจะใส่เป็นแบบเกียร์ manual นะครับ บวกลบจากตรงนี้ได้เลยนะครับขึ้นเขาลงห้วยอะไรต่างๆได้หมดนะครับที่ปัดน้ำฝนจะอยู่ทางซ้ายมือนะครับส่วนฝั่งมือนะครับนี่เขาจะเป็นระบบไฟนะครับจะเป็นไฟหน้าแบบอัตโนมัติแล้วนั่นเองนะครับเวลาเราอยู่ในที่มืดนะครับเขาก็จะเปิดเองอัตโนมัติแล้วนั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวามือตรงนี้นะครับนี่ Engine Start นะครับหรือเวลาเราสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับหรือดับเครื่องยนต์กดจากตรงนี้เลยนะครับส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับ power door off นะครับหรือปิดเปิดการใช้งานของประตูท้ายไฟฟ้านั่นเองนะครับเวลาเราจะใช้แบบ manual เราก็กดนะครับหรือเราจะใช้แบบ ไฟฟ้านะครับเราก็กดตรงนี้เองนะครับนี่เปิดจากตรงนี้ได้นะครับฝากระโปรงนะครับฝาถังน้ำมันนะครับส่วนแผงประตูนะครับฝั่งคนขับนะครับกระจกมองข้างนะครับเป็นพับแบบไฟฟ้าแล้วนั่นเองนะครับขึ้นลงซ้ายขวานะครับและกระจกนะครับจะเป็นออโต้ทั้งหมดสี่บานและนี่นะครับจะเป็น สมุดคู่มือ book service คู่มือการใช้งานต่างๆนะครับจะมีคู่มือการใช้งานนะครับระบบนำทางนะครับหรือแผนที่นำทางนั่นเองนะครับคู่มือใช้งานหน้าจอนะครับนี่มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยนะครับครบมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และนี่นะครับจะมีระบบ T-Connect นะครับสามารถเชื่อมจอหน้าจอนะครับแบบ T-Connect แล้วนั่นเองนะครับและนี่คู่มือการใช้งานนะครับเป็นเล่มๆโอ้โหครบมากๆคันนี้นะครับเล่มหนามากๆนะครับคู่มือการใช้งานรถนะครับและ Book Service นะครับอ่าโตโยต้านะครับเขาจะเป็นระบบออนไลน์แล้วทั่วประเทศนั่นเองนะครับเขาจะไม่มีอ่าสมุดมาให้เราปั๊มแล้วนั่นเองนะครับลูกค้าสามารถเช็คระยะหรือว่าโทรสอบถามข้อมูลนะครับได้ทั่วประเทศแล้วนั่นเองนะครับอันนี้ดีมากๆนะครับสำหรับยุคนี้เลยนะครับและนี่นะครับจะเป็นเบาะแถวที่สองนะครับหรือแถวหลังนั่นเองนะครับเบาะอันนี้เป็นเบาะเดิมๆนะครับจากศูนย์จากโรงงานจากป้ายแดงเลยนะครับเขาจะเป็นเบาะสีส้มนะครับเป็นเบาะหนังทั้งหมดเจ็ดที่นั่งแล้วนั่นเองนะครับเบาะยังแน่นยังตึงนะครับไม่มีรอยขาดไม่มีรอยยับยุยี่และเวลาที่เราจะขึ้นนะครับแถวที่สามนะครับสำหรับ Toyota Fortuner นะครับเขาจะพับแบบตีลังกาไปได้เลยแบบง่ายดายมากๆนะครับเราพับแค่นี้เองนะครับนี่เขาจะตีลังกาไปเลยนะครับนี่โหแล้วคือเบาะแถวที่สามนะครับโหเหมือนไม่ได้ใช้งานจริงๆนะครับคือเบาะยังแน่นยังตึงนะครับปีกเบาะอะไรต่างๆนะครับไม่มียับไม่มียุยี่เลยนะครับไม่มีรอยขาดแต่อย่างใดเลยนะครับคือเบาะใหม่มากๆนะครับซุ้มล้อต่างๆนะครับไม่มีรอยขีดข่วนนะครับหรือรอยกระแทกแต่อย่างใดเลยนะครับนี่และนี่นะครับ พรมนะครับเป็นพรม ห้า ดี นะครับของใหม่นะครับที่ร้านไลออนคาร์ของเรานะครับใส่ให้รอบคันเลยนะครับนี่เขาจะทำให้ดูรถดูแบบพรีเมียมดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ทำให้รถดูใหม่มากๆนะครับอ่าแล้วเวลาเอาลงนะครับเราก็ลงแค่นี้เองนะครับนี่โหง่ายมากๆนะครับ นี่แล้วเวลาเราขึ้นนะครับเขาจะมีชายบันไดนะครับเหยียบชายบันไดแล้วก้าวขึ้นได้เลยนะครับ คือนั่งสบายมากนะครับทัศนวิสัยต่างๆนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับกระจกใหญ่นะครับกระจกอ่าด้านข้างนะครับเขาก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับมองได้ดูโล่งดูโปร่งมากๆนะครับและเวลาที่เรานั่งนะครับสองคนนะครับเขาก็จะมีอ่าที่พักแขนนะครับตรงนี้นะครับนี่มีช่องนะครับนี่เอาไว้วางเครื่องดื่มนะครับแก้วน้ำชากาแฟจากตรงนี้ได้เลยระบบแอร์นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับไม่ร้อนแน่นอนนะครับเพราะแอร์นี่โอ้โหต้องบอกว่าปรับเป่าเข้าที่หน้าได้เลยนะครับแล้วนี่เราสามารถปรับจากด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะครับเราจะเลือกเป็นออโต้นะครับหรือว่าจะเลือกเป็นพัดลมเองก็ได้นะครับเพิ่มความแรงพัดลมเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามได้หมดนะครับหรือเลือกปิดจากตรงนี้ได้นะครับไฟอะไรต่างๆนะครับนี่จะเป็น แอล อี ดี แล้วทั้งคันเลยนะครับนี่และส่วนด้านล่างนะครับเขาจะเป็นแบบ power outlet นะครับนี่ตรงนี้หนึ่งช่องนะครับ อ่าและด้านล่างอีกนะครับอันนี้เป็นเหมือนแบบโหเหมือนไฟบ้านเลยนะครับเป็นปลั๊กเหมือนไฟบ้านเลยนะครับเวลาเราไปต่างจังหวัดนะครับหรือทางไกลๆนี้ชาร์จแบตได้สบายหายห่วงเลยและสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่ต้องการหารถครอบครัวใช้นะครับรถเจ็ดที่นั่งใช้นะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับและสำหรับคันนี้นะครับ โหต้องบอกว่าเหมาะกับลูกค้าที่ชอบ รถที่ขับสนุกขับมันนะครับอัตราเร่งดีนะครับแรงบิดแรง torque ต่างๆนะคือแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับและคันนี้ยังจะได้นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนั่นเองนะครับโอ้โหครบมากๆนะครับน่าใช้มากๆนะครับและสำหรับวันนี้นะครับร้านไลออนคาร์ของเราก็มาจัดราคาโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับของแถมนี่คือจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับลูกค้าท่านใดที่หาอยู่ต้องไวเลยนะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับและเดี๋ยวผมจะพาไปชมภายในห้องเครื่องกันครับและนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในห้องเครื่องกันนะครับและเวลาเปิดนะครับเขาจะเปิดง่ายมากนะครับนี่ และคันนี้นะครับติดตั้งโช้คฝากระโปรงมาแล้วด้วยนั่นเองนะครับนี่เวลาเปิดเขาจะเด้งขึ้นไปเลยนะครับง่ายมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันจากอ่าด้านหน้าด้านข้างเลยนะครับอ่ารอยน็อตหัวน็อตต่างๆนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับต่างๆนะครับอันนี้เป็นฝากระโปรงเดิมๆนะครับเม็ดอาร์คนะครับรูกลมๆนะครับ อ่ารอยตะเข็บต่างๆเดินตรงนะครับไม่มีบิดมีเบี้ยวนะครับสติกเกอร์มอกอะไรอยู่ครบนะครับนี่ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่อ่าน็อตต่างๆนะครับ นี่รอยแก้มด้านข้างนะครับน็อตแก้มด้านข้างคานหน้าต่างๆนะครับรูกลมๆนะครับเป็นรถบ้านๆนะครับรถเดิมนะครับและร้านไลออนคาร์ของเรารับประกันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับมีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับและสำหรับคันนี้นะครับเขาจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่อง สองพันแปดร้อย ซีซี แล้วนั่นเองนะครับอันนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับนี่คือเครื่องเดินนิ่งมากนะครับและรถได้รับการดูแลเช็คระยะตามระยะทุกระยะนะครับนี่ไม่มีเสียงเคกเสียงกระพือแต่อย่างใดนะครับแผ่นเพจต่างๆนะครับอ่าไม่มีรอยขันรอยงัดแงะแกะเกาแต่อย่างใดนะครับแผ่นเพจตัวนี้ครับเป็นแผ่นเพจเดิมๆนะครับนี่โหคือเครื่องไม่มีคราบสนิมไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มเลยนะครับรถได้การดูแลต้องบอกว่าคันนี้ โหได้รับการดูแลตามระยะทุกระยะเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับคันนี้นะครับเม็ดอาร์คต่างๆนะครับรอย marking รอยแต้มสีอยู่ครบนะครับ และเวลาที่เราจะปิดนะครับก็ง่ายมากนะครับเพราะเขาจะเป็นแบบใส่โช้คมาแล้วนั่นเองนะครับเวลาปิดนะครับปิดแค่นี้เองนะครับ นี่ปิดง่ายมากๆนะครับเป็นไงบ้างครับผมพามารีวิวภายนอกภายในห้องเครื่องกันอย่างละเอียดยิบเลยก็ว่าได้นะครับสวยถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หารถนะครับ พี พี วี นะครับหรือรถ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งรถครอบครัวนะครับต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะครับผมแนะนำคันนี้เลยนะครับและสำหรับคันนี้นะครับจะเป็น Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด วี นะครับ โฟร์ wheel drive นะครับหรือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเป็นตัว Minor Change แล้วนั่นเองนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับจะได้ดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับต้องบอกว่าออปชั่นต่างๆคือจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับและวันนี้เรามาตั้งขายเพียง เก ก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับฟรีค่าโอนนะครับฟรีภาษีพรบนะครับและของแถมอื่นอีกมากมายนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยและสำหรับลูกค้านะครับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็ง่ายมากนะครับเพียงทัก inbox กันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ นะครับหรือจะโทรเข้ามาเราดูแลลูกค้าทุกช่องทางเลยนะครับและก่อนที่เราจะทำการส่งมอบรถนะครับเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อนะครับลูกค้าจะได้รับรถสวยๆนะครับสภาพพร้อมใช้งานสภาพนางฟ้าเลยก็ว่าได้นะครับ และร้านเรานะครับเปิดทุกวันนะครับเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเลยทีเดียวนะครับลูกค้าสามารถเข้ามาดูคันนี้คันจริงที่ร้านหรือคันอื่นที่ร้านได้เลยนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ นะครับภาษาไทยนะครับเราปักหมุดไว้ตรงนี้เลยนะครับร้านเราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับแถวสมาคมชาวปากใต้นะครับร้านเราอยู่ติดถนนใหญ่หาง่ายมากๆนะครับ และวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ